สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Arika Style นะคะ ไงวันนี้มุมกล้องแปลกๆไหม เอ่อพอดีว่าคลิปนี้นะคะเราจะมา ทำความสะอาดแปรงแต่งหน้ากันนะคะ ก็มีพัฟ นี่เราจะทำความสะอาดพัฟฟองน้ำนะคะ แล้วก็ แปรงค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เราต้องทำความสะอาดกันอยู่บ่อยๆเลยนะคะ เพื่อแปรงแต่งหน้านะคะ เพราะว่าเชื้อโรคเยอะนะคะ แล้วก็เป็นการเอ่อล้างสีออกไปนะคะ เพื่อให้เวลาเราใช้แปรงนะคะ มันจะได้ เอ่อเป็นสีจริงๆนะคะ แบบว่าสีไม่เพี้ยนนะคะ ก็จะมีสีทับถมอยู่บนแปรงก็อาจทำให้ เอ่อ มันเพี้ยนได้เนาะ เราก็ต้องมาทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อการทำความสะอาดแบบว่า Deep Clean นะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์นะคะ เป็น แชมพูเด็กอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นสบู่เด็กก็ได้ค่ะ อันนี้กี้เลือก Johnson Baby Care ซื้อมาใหม่เลยเนี่ย อันนี้ขวดใหม่ กลิ่นมันหอมค่ะ แล้วมันก็เป็นแบบ แบบเบบ body wash ที่แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ smooth อ่ะ อืม แบบ มัน มันเวลามันใช้แล้วมันทำให้ขน ขนแปรงนุ่มนะคะ แล้วก็ ยังที่จะมีกลิ่นที่อ่อนนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีกลิ่นที่โฉงฉางอะไรจนเกินไปนะคะ แล้วไงเดี๋ยวตามกี้ไปดูในห้องน้ำก่อนนะคะว่าทำยังไงค่ะ เอาละค่ะ นะคะ เราก็ ล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวกี้จะล้างให้ดูทีละอันนะ เริ่มจาก เท ลงใส่มือนะคะ เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เราจะมาซัก อันนี้กันก่อนนะคะ ฟองน้ำ เปิดน้ำ นี่ค่ะ แล้วก็ขยี้ ขยี้ไปนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ยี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 นะคะ น้ำสกปรกมากเดี๋ยวดูตรงนี้ เห็นไหมคะ มันดำมากๆเลยนะคะ เอาวะ <laughs> นี่ค่ะ มันก็จะออกไปนะคะ แล้วก็ บีบค่ะ เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ยังไม่พอค่ะ บีบเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่มือง่ายๆ ไม่ต้องไปมีถ้วยนู้นถ้วยนี้นะคะ เรื่องมาก อันนี้เป็นพับ ให้เป็นฟองน้ำ ถูถูน้ำมือแล้วก็ ขยี้ขยี้จนกว่าน้ำที่เขาตกลงมานะคะ จะเป็นน้ำที่สะอาด อ่า บีบ หืม สุดยอด ล้างทิ้งแล้วก็บีบนะคะ โอเค ถ้าเกิดไม่พอนะคะ ทำซ้ำเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทำซ้ำวิธีเดิมเลยนะคะ เมื่อกี้ลองพอกี้พอแล้วแหละ แค่นี้ แล้วก็บีบจนกว่า น้ำจะเป็นสีขาว นะคะ อืม นี่เป็นไง ดีขึ้นแล้วนะคะ เราก็วางไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เป็น พับแบบนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เทใส่มือ ถ้าเกิดว่าพับนะคะ มันไม่ออกนะคะ เราใช้ถูกับสบู่ก้อนค่ะ นะคะ สบู่ก้อน อ่า ไม่พอ ถูกับสบู่ก้อน อันไหนดีล่ะ อืม ไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ถูไป เนี่ย เอาที่มีเนี่ยค่ะ ใกล้ๆ ไม่เป็นไร เพราะว่าสิ่งที่ใช้กับเราก็เป็นสิ่งที่ สะอาดแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็บีบนะ น้ำก็เป็นน้ำ น้ำดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้เขานะคะ ก็เบาๆหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่า ถ้าฟองน้ำมันดีนะคะ มันก็จะคืนตัวของมันนะคะ เวลาที่มันแห้งแล้วนะคะ มันก็จะป่องเหมือนเดิม อ่า นี่ กี้ก็ขยี้ค่ะ ขยี้เขา ฮะ ดีขึ้นเลยนะ โอเค บีบ บีบ โอเค นี่เป็นไงขาวแล้ว โอเค อันนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวกี้จะค่อยทำทีหลัง เดี๋ยวกี้ลองแปรงอื่นให้อีกนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นแปรงฟาวเดชั่นนะคะ ก็ เอาจุ่มหัวเอียงๆนะคะ เพราะว่าเราไม่มีถังน้ำนะคะ อย่าให้มันไปโดนกาวตรงขอบนี้นะคะ เราจะ เปิดน้ำ แบบนี้ ราดไปที่หัวแปรงให้เปียกนะคะ แล้วเราก็ เอามาถูอย่างนี้นะคะ ถู ถู ถูนะ เป็นแปรงแบน ทำแบบนี้ครับ ไปกลับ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 ไป ตามลักษณะของแปรงนะ วนก็ได้ ไม่ได้หรอก แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ มันจะออกแล้วก็รีด ไง ดำมาก เติมน้ำ ถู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  แล้วก็ รีดอย่างนี้นะคะ จนกว่ามันจะสะอาดนะคะ ถ้าเกิดว่า อยากให้มันสะอาดอีก ก็ทำซ้ำนะคะ ตั้งแต่อันแรกเลยก็ใส่สบู่แล้วก็ทำซ้ำ ก็กดจนเขาก็จะสะอาดแล้วนะคะ โอเค แค่นี้ ต่อไปเป็นแปรงลักษณะ อันนี้นะคะ หัวแปรงที่มันจะเปื้อนสีนะคะ คือมันใช้นานนะคะ มันก็ต้องเปื้อนเป็นธรรมดาแบบสีมันติดนะคะ มันไม่ขาวเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะมันเป็นเอ่อ ขนแปรงที่ เป็นขนนะนะคะ ขนขนธรรมชาติ มันก็เป็นธรรมดา โอเค อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ จุ่มไปอย่างนี้ น่ะ สีของที่ทาแก้มก็หลุดออกมาแล้วนะคะ วนไป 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 แล้วก็ไงกรีดออกมาอย่างนี้นะคะ จนกว่าสีนะคะ มันจะหมดแล้วนะคะ จนกว่าไม่มีสีอะไรติดออกมาแล้ว ชุบ อย่างนี้ นี่ โอเค อย่าลืมนะคะ เฉียงแปรงอย่าให้มันเข้าไปนะคะ น้ำเข้าไปแล้วแย่เลย โอเค ต่อไปเป็นแปรง ลักษณะหัวเฉียงนะคะ หัวเฉียงก็ปัดไปปัดมาเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเป็นแปรงทรงกลมก็วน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  ให้เปียกน้ำ แล้วก็มาวน แบบนี้ อืม แล้วก็ไหมคะ สกปรก รีดเขาจนกว่าเขาจะสะอาด อ่า อันนี้โอเคละ ล้างจนกว่าฟองสบู่ที่มันออกมาหมดแล้วนะคะ ก็ความชัวร์ โอเค ต่อไปจะเป็น อันนี้ละกัน อันนี้ก็แปรงเขียนคิ้ว เอ้ย ไม่ใช่ อีกอันนึงเป็น แปรง สปูลี่ปัดอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ไหมวะ เนี่ยค่ะ ที่ไว้ปัดคิ้ว ลากมาเหมือนกันแล้วก็นี่ ถูไปถูมา ถูไปถูมานะคะ เพื่อความสะอาด ก็จำเป็นต้องล้างเหมือนกัน ล้างได้ โอเค แค่นี้เนี่ย เนี่ย มันก็ออกมาแล้ว แล้วเราก็ได้แปรงสะอาด โอเค แปรงคิสบัตอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนเดิม เทใส่มือ เล็กน้อยนะ เล็กน้อยเท่านั้น จุ่มน้ำ แล้วก็วน วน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  แล้วก็บีบ บีบ โอเค ปลอดภัย โอเค ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ วิธีล้างนะนะคะ ก็เป็นแบบนี้ละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวกี้ไปล้างอันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วไงเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเราควรที่จะเอ่อตากแปรงผึ่งอากาศยังไงนะคะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นเอ่อแปรงทั้งหมดนะที่กี้ล้างแล้วก็ตากไว้ด้วยการพับเอ่อทบข้างล่างขึ้นมานะคะ เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดลงไปนะคะ เพื่อยกหางเอ่อด้ามอะค่ะ ให้มันอยู่สูงค่ะ น้ำจะได้ไม่ไปขังตรงกาวนะคะ ลองมาทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะมั่ว